รู้สึกดีใจที่เห็น
ต้องแยกย้ายกัน
JM
จะเป็นหรือตายยังไง
พาลิส
ก็คงต้องจบ
เติร์ดกับ ริวพี่ต่อ แจ็คกี้เจ บนเวทีอีกครั้ง
และทำได้เพียงเฝ้ารอเจอกันที่ปลายสายรุ้งอีกครั้ง
เมื่อกี้อยู่หลังเวทีเดินออกมาดูเด็กๆ perform แล้วคิดถึง ตอน 9by9 เด็กๆแล้วก็รู้สึกดีใจที่ทุกคนเติบโตอย่างมั่นคงแข็งแรงมาเป็นศิลปินและนักแสดงที่สำหรับพี่คือ ดูน้องวันนี้น้องเท่มาก เด็กๆเติบโตบนเส้นทางตัวเองได้อย่างแข็งแรงได้อย่างมั่นคง ขออนุญาตแฟนๆรายการ 789 ที่พี่เชิญ 9by9 มาเพราะว่าตอนที่มีโอกาสได้เป็นส่วนหนึ่งเล็กๆในตอนทำ 9by9 ร่วมกันตอนนั้นกับพี่วุฒิแล้วก็โฟโนล็อก มันมีช่วงเวลาหนึ่งที่บันดาลใจพี่คือตอนที่ 9by9 กำลังจัดคอนเสิร์ต แล้วก็พี่วุฒิมาแชร์ว่ามีเด็กมัธยมอยากมาดูคอนเสิร์ต 9by9 มากแล้วก็ทำ presentation ไปขอตังค์คุณพ่อคุณแม่ว่าทำไมคุณพ่อคุณแม่ควรจะซื้อบัตรคอนเสิร์ตให้เขาดูเหตุการณ์นั้นมันบันดาลใจพี่มาก น้องๆเป็นศิลปินที่ บันดาลใจให้เด็กๆ อยากมาดูคอนเสิร์ตพวกน้องได้ มาถึงวันนี้พี่อยากบอกว่า 9by9 คือแรงบันดาลใจให้พี่อยากทำ789
แล้วผมว่าเราทุกคนรวมถึงศิลปินทุกคนที่นั่งอยู่ที่ stand นี้นะครับ มันเป็นคำที่ทรงคุณค่ากับเราเหมือนกัน แบบพอเราทำงาน art อะครับ จริงๆ สิ่งที่มันมากกว่าการ popular จริงๆ มันคือการได้ inspire คนต่อๆไป แล้วผมรู้สึกว่า ไม่รู้เลยว่า 9by9 inspire ให้ใครได้แค่ไหน แต่อย่างน้อย 9by9 inspire ให้พวกเรา 9 คนก้าวต่อไปได้จนถึงทุกวันนี้เช่นกัน แล้วก็ ขาดการขอบคุณไม่ได้นะครับ ก็ 9by9 มันเกิดขึ้นได้จากการที่มีนาดาวบางกอก แล้วก็โฟโนล็อก ก็ ขอบคุณทุกๆคนที่ฟูมฟักพวกเรามา แล้วที่ขาดไม่ได้นะครับ ไม่ว่าวันนี้คุณจะยังอยู่กับพวกเราไหม แต่ว่าทุกคนอยู่ในใจเราตลอดก็คือแฟนๆทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนเราตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ Night ก็ขอบคุณจริงๆนะครับ เป็นเกียรติมากๆ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ